เอาขวดเหล้าเสือตีเหล้าเสือ
สลบไหม
น่าจะสลบที่เดินมา
ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่งได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าโอเคเดี๋ยวผมไม่ยุ่งเดี๋ยวอ่านั่งนั่งนะผมจะได้ทำแผลง่าย
ๆถือว่าเลือดออกเยอะนะ
อ่าเลือดออกเยอะ อยู่เฉยอยู่เฉยกินเหล้ามาไหมเนี่ย
เมาตึงแต่ว่าเหล้าเสือยังเหลืออยู่ขวดหนึ่งขวดหนึ่งที่ซื้อมาเมื่อกี้
อยู่เฉยอยู่เฉยเลือดมันกระเด็น
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้แต่ สติยังอยู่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 ไม่เป็นไร โอ้โหเขาทำหนักนะ ไอ้ลูกที่ว่าเราไอ้นี่นะ
อยู่เฉยอยู่เฉยพี่อยู่เฉย
โอ้โห
เอาน้ำเกลือมาให้หน่อย ฉีดเข้าไปเลยฉีดเข้าไปเลย
พี่เราไปมาทางนี้
มองไม่เห็น
โอ้โหตีหนักผมตีผมหนักมากเลย ขอเอาขวด
พอพอพอ
ตีหนักมากเลยตีหนักเออตีหนักมากเลยไอเราไม่ได้สู้ไม่ได้อะไร เออตีหนักมากเลยหนักหนักหนักมากเลย
เรา
มีมีแผ่นใหญ่ป่ะจะมีแผ่นใหญ่เราไปเอาในกระเป๋า
แผ่นใหญ่มาโปกไปเลย
ใหญ่ไป
ไม่ออกข่าวนะไม่ออกข่าว
ตั้งนี่
พี่ปอ
นี่ตัวนี้ดิ
นี่เลยนี่เลย
โดนตีกี่ที
โอ้หน้าหนัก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 ครับ
พี่ปอ
หนักหนักหนักน่าจะหนัก
แผ่นใหญ่ปอกแล้วมาไอ้นี่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแล้ว
โอเคโอเค
โดนตีกี่ทีโดนตีกี่ที
โดนตีกี่ครั้ง
โอ้ยหลายครั้ง
อ่าหลายครั้งนะโอเคเดี๋ยวหนึ่งแผล
ตุ๊บออกไหลตุ๊บ ไหลตุ๊บ
มีแต่หัวอย่างเดียวไหมพี่ หัวอย่างเดียวใช่ไหม
หัวอย่างเดียวตัวไม่เกี่ยว
ไม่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  โดนอย่างเดียวใช่ไหมทั้งหัวทั้งหน้าทั้งอะไรเขาตีหน้า
กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า
พี่ปอพี่ปอ พี่ปอพี่ปอ
พี่มีใครมีแซดไหม
มีผมมีมี
ขอขอขอวัดวัดแซดหน่อย
พี่ปอ
มามา
แซนเล็กอยู่ไหนวะ
เคยรักษาโรงพยาบาลไหน
ไม่ไม่ผมไม่เคยรักษาโรงพยาบาล ไม่ไม่ไม่ให้คนรู้นะไม่
ขอผมขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อย
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้มีพวกผมนี่แหละแค่นี้แหละ
ให้เห็นเลย
เดี๋ยวผมขอมือข้างนึงขอขอขอหน่อย
คิ้วหนึ่ง ที่สอง เอาแผ่นนั้นดีกว่านุ
แผ่นใหญ่
แผ่นใหญ่แผ่นไหน นี่เหรอ ครับก่อนนะโอเค
บอกแผ่นใหญ่ไป เอาใส่กระดาษไว้
มันมันอยู่นะ
มึนมึนใช่ไหม
มันมึน
อ่าโอเคอันนี้เลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดียวเนาะ
ได้อยู่ไหมพี่
โอเคนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแป๊บนึงเอาเอา
ใกล้ใกล้ขาเขา
มือข้างที่แห้งนะ อ่า นะ
อยู่เฉย
อยู่เฉยอยู่เฉย ดูตอนแรก นิดเดียว
เก้าเก้า ร้อยสี่เก้าร้อยสี่แปด
ไปรักษาโรงพยาบาลไหนมีญาติพี่น้องไหม
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีญาติพี่น้อง
เช็ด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 
เอามา
อยู่เฉยต้องอยู่เฉยแป๊บนึง พี่ได้เช็ดแผลหรือว่า
ดูไล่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 ดูดูที่หลังเลยพี่
อันนี้แปะเลย
อะไรพี่
ทานต่อทานต่อ
โอ้โหเหลืออยู่หน่อยเอง เออ อันตะปอก็หมด
นะ
พอเบ้าน้ำเกลือ
ไม่ได้มาต่อยต่อยต่อยแล้วเอาขวดเหล้าอ่า
โดนอะไรโดนอะไรมาเนี่ย
โดนต่อยแล้วก็เหล้าเสือตีผมแตกหมดเลย
พอตีแล้วเขาก็วิ่งหนีเลย
ไม่ไม่เขาเขาไม่วิ่งหนีหรอกแต่ผมสู้เขาไม่ได้แต่ผมก็ไม่ได้สู้เลยเขาไม่เป็นเลือด
สองลุมหนึ่งหรือสามลุมหนึ่ง
โอเค พอไหมแขน
มี
แอลกอฮอล์พี่แบบฉีดใช่ไหม
แบบฉีด
แบบฉีดอยู่หลังรถผม
ขอบคุณครับ
ทำไมอะ อาบเลือด
โอ้ หนักมากเลยไม่เคยเลือดหลอกเยอะขนาดนี้เลยเออกินเหล้า
กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า
กินเหล้ามาเท่าไหร่ครับกินเหล้ามาเท่าไหร่
กินเหล้าน่าจะประมาณสองแบน
เราเสือเราเสือสองแบน พอเดียวกันเลยเนี่ยเราเสือ
แอลกอฮอล์ฉีดจะไม่เท้า
มันใช้เวลามา
เอาเอาไอ้เอาทั้งแบนไหม
เลือดกำลังเลือดกำลัง
เลือดกำลังศูนย์เลยเนาะ
นี่ไงพี่ปอ
โอเคครับทำร้ายร่างกาย
อยู่ๆมาคอเดียวกันใช่
ไปโรงพยาบาลก่อนถ้าจะแจ้งความค่อยไปตามไปที่โรงพยาบาล
ไปลงบันทึกแล้วแจ้งแจ้ง
เอาไม่เป็นไรพี่
ไปโรงพยาบาลก่อน
ไปโรงพยาบาลรักษาตัวก่อน
เราไปรักษาตัวก่อนผมมาตัวไปโรงพัก
ครับผม
โอเคไหมเราไปโรงพยาบาลก่อน
ผมไม่มีญาติ
ไม่เป็นไรไปโรงพยาบาลก่อน
จักรยานยนต์ยามาฮ่าสีเหลืองคาดดำรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีเหลืองคาดดำหนึ่งขอไข่จอจานสามสองเก้ากรุงเทพ